ละครสั้นเรื่อง แม่ขี้ลืม อยากรู้แล้วไปชมกันเลย โอ๊ย ง่วงนอนว่ะ อยากนอนแล้ว ไม่มีอะไรทำเลย อยากนอนเช้าๆจังเลย วันนี้ทำงานก่อน ว้าว พรุ่งนี้วันจันทร์ โอเคไม่เป็นไร ว้าว สนุกจังเลย โอ้ เหยียบโต๊ะอีกแล้ว สวยจังเลยดิ ส่องกระจกหน่อย สวยมากเลย อันนี้ของของแม่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย พรุ่งนี้วันจันทร์ เราก็ต้องไปโรงเรียนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยยังไม่อยากไปโรงเรียนเลย นั่งเล่นข้างนอกดีกว่า สวยจังเลยอะ วันนี้ร่มๆดี ตรงนี้นี่แหละ สนุก เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยบอสสั่งอะไรมาเนี่ย อันนี้ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย โอเค ปวดฉี่อะ เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า โอ๊ย ฉี่เยอะจังเลย ตอนเช้าน่าจะกินน้ำเยอะเกินไปไหมฉี่หรือเปล่าเนี่ย สองนาทีผ่านไป โอ๊ย จนได้นั่งพักห้องน้ำ ไปแล้วทำงานต่อ ว้าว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  มาแล้วค่ะบอส นี่จ้า งานที่เหลือ โอ้ลืมลืมอันนี้เลยอะ ว้าว สนุกจังเลยเกมเนี้ย อุ๊ย แดดมันเริ่มแรงแล้วอะ ในช่วงเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ย ไปนั่งไหนก็ได้ โอ้ไปดีกว่า เอ๊ะ กลิ่นอะไรมันเหม็นอะ ไหนดูซิ เฮ้ย เฮ้ย มันฉี่แม่นี่นา แม่ฉี่เหรอเนี่ย แม่ฉี่แล้วไม่ราด โอ้ my god เดี๋ยว แม่ อะไรแม่กำลังยุ่งกับงานอยู่อย่าพึ่ง แม่ลืมราดฉี่ตัวเอง ฮะ นี่ฉันลืมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วแกไม่บอกฉันล่ะ โห มีเปิดแล้ว โอ้ไม่ ขอบคุณ ทำต่อดีกว่า แม่คราวหลังก็อย่าลืมแล้วกัน แม่ลืมทุกอย่างตั้งแต่เด็กเลยแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เล่นต่อดีกว่า อืม เครื่องตกเครื่องแป้ง ว้าว สนุกจังเลย เอาอันนี้แหละ เกมอะไรเนี่ย เกม Free Fire เหรอ มีตัว F ด้วย โดดมาเล่นกับเขาดีกว่า เห็นวัยรุ่นเล่นกันเยอะมาก เฮ้ย เล่นดีกว่า โอ้ย ทำงานเสร็จแล้ว ดีนะ มีงานน้อยเดียว โมเดล ขอเปิดแอร์นะ แม่จะนอนหลับ ค่ะแม่ ติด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  โอเค นอนดีกว่า เฮ้ย นอนสบาย โอ้ยหวังว่าแม่จะปิดแอร์นะ อืม ดูดี นอนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็ลืมปิดแอร์หรอก สิบห้านาทีผ่านไป โอ้ย เกมนี้มันสนุกจังเลย เริ่มหิวข้าวแล้วแม่ยังไม่ตื่นอีกเหรอ แม่หนูหิวข้าว อะไร หนูหิวข้าวไปทำกับข้าวให้หนูได้ไหม เออรู้แล้วน่ะ เร็วๆนะแม่หนูหิว หนูหนูหนูนั่งรอ เออ แม่นี่ช้าจังเลยนอนอยู่นั่นแหละ ลูกคนนี้นี่อะไรเนี่ย เอะอะอะไรก็ข้าว เอะอะอะไรก็ข้าว หิวอะไรเนี่ยข้าวเนี่ย เออลืมไปเลยเรายังไม่ได้ทำกับข้าวเลย นี่นะ โอเค หุงข้าวก่อน ทอด โอ้ย คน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  โอ้ยเมื่อยมือหมดแล้วลูกคนนี้นี่ อืม คนให้เสร็จ จำยำจำจำจำ โอ้ยทอดไข่ก่อน ทอดทอดทอดวันนี้ไข่ดาว รวมมิตร ใส่หมู เวแวด้วย <coughs> เวเวแว เวแว เราต้องดูความเกรียมของขอบด้วย เสร็จแล้วมาวางไว้บนโต๊ะดีกว่า โอเคเสร็จแล้ว โมเดลมากินข้าวได้แล้ว ค่ะแม่ เดี๋ยวแม่ขอไปนั่งกินกินชาข้างนอกก่อนนะ เอาชาแป๊บหนึ่ง ชาเราหอมมาก ได้แล้ว ไปดีกว่า นั่งกินชาสบายสบาย โอ้ ว้าว ชา เรานี่อร่อยจริงๆ ยกนิ้วโป้งเลยล่ะ โอ้ย กินข้าวก่อนก็ได้ ค่อยเล่นโทรศัพท์ ว้าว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 แม่ทำกับข้าวให้อะไรเรากินเนี่ย หุยไข่ดาวรวมมิตรกับเวแวเหรอ อืม อร่อยจังเลยอ่ะ แม่เรานี่สุดยอดจริงๆ มะเขือเทศกับถั่วฝักยาวด้วย แล้วก็มีฮอทดอก มี เนื้อหมูหรือสเต็กเนี่ย แวแวเนี่ย น่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยด้วย ว้าว ชา เรานี่มันสดชื่นมาก ทำงานดีกว่า ไหนดูงานหน่อยงานหมดหรือยัง เมื่อกี้ทำเสร็จไปงานหนึ่งแล้ว อ๋อ เหลืออยู่อีกประมาณเจ็ดงาน บอสให้มาเยอะจัง อ้าว อิ่มแล้ว กินน้ำเปล่าดีกว่า น้ำเปล่า ว้าได้แล้ว ชอบกินน้ำเปล่าจังเลย กินเยอะอร่อยด้วย อิ่มและเล่นโทรศัพท์ดีกว่า โทรศัพท์เราวางไว้ตรงไหนนี่ อ๋อ โทรศัพท์เราวางไว้ตรงนี้นี่นะ โอเค ได้แล้ว โอ้ สนุกจังเลย แต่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 เฮ้ย แอร์ใครมาเปิดไว้เนี่ยต้องยี่สิบเจ็ดเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องปิดแล้ว เฮ้ยเราเสียค่าไฟ ติด โอ้เปลืองค่าไฟไปเยอะแล้วเนี่ยแม่ลืมปิดแอร์ โอ้ my god เออ แม่นี่ขี้ลืมจริงๆ บอกแล้วไง ก่อนจะลงอ่ะเช็คดูให้ดีก่อน ว่าปิดหรือยัง โอ้โห อะไรเนี่ย เสียงดังเลยข้างบน บอสขออนุญาตนะคะ อะไรเนี่ย อะไรอีกโมเดลเสียงดังมาจากข้างล่างเนี่ยแม่ทำงานอยู่ แม่ลืมปิดแอร์ ฮะ ลืมปิดแอร์ แอร์ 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 ไม่หนูปิดแล้วล่ะ อ้าว ทำไมบอกแม่ แม่เป็นคนเปิด หนูเพิ่งขึ้นมามันก็หนาวเฉียบเลยนะ เปลืองค่าไฟตายพอดี โอ้ แม่ลืม นี่ฉันก็ลืมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มาแล้วค่ะบอส โอ้ my god ลืมได้ทุกวัน เรื่องเนี่ย แม่ละจะขี้ลืมไปไหนเนี่ย โอ้โห หลายครั้งแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย ฉันลืมไปเยอะเลย เมื่อก่อนก็ลืมปิดไฟรถ โอ้ย อันนี้อะไร ไปซื้อของดีกว่า ไปกระเป๋าก่อน ขอ กระเป๋าก่อนโมเดล โอเค ได้กระเป๋าแล้วไปดิ ไปแม่ไปซื้อของก่อนนะ ค่ะแม่ ก็ โอเค มีอะไรไหมเนี่ย ที่เฟริมา ว้าว ตรงนี้ก็ได้ เอาพวกนี้ตรงนี้อันนี้ด้วย ซื้อปลากระป๋องให้ลูกดีกว่า ก็ขนมของโปรดเรา ขนมกรอบแกรบไปให้ลูก ซื้อช็อกโกแลตแล้วก็ยาสีฟัน มาม่าสองกล่อง แล้วก็นี่อร่อยมาก ข้าวปั้น อันนี้ด้วย ขอก่อน ก็นม อันนี้ซื้อให้หมดเลย เฮ้ยวันนี้เราก็ซื้อไอติมสองแท่งกินด้วย ขอของแถมนะคะเนี่ยไม่ใช่ของแถมของซื้อค่ะ นี่ค่ะ ขอนับเงินก่อนนะคะ โอเควางตรงนี้นะโอเค นี่ค่ะของทั้งหมดขอบคุณค่ะกระเป๋า โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า อะไร พนักงานที่นู่นอะไรกันอีก ฮะ อะไรไม่รู้ ลูกไม่ซื้อของมาฝาก ไหนล่ะแม่ นี่ไง ไหนไม่เห็นมีของอะไรเลย เอ้า แม่ลืมของ เอาแม่อีกแล้ว โอ้โห ว่าอยู่ทำไมเราลืมของได้ โอ้ไม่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  โอ้หวังว่าเขาจะให้ของนะ มาเอาของที่ลืมค่ะ ค่ะค่ะค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ของ โอ้ยไปดีกว่า ลืมของสักสนิทเลย เออแม่คราวหลังก็อย่าลืมของอีกล่ะ ตอนนั้นก็ลืมปิดไฟห้องหนูด้วย เออแม่ขอโทษ แม่ลองขอโทษ แต่แม่ขอไปทำงานต่อนะ ค่ะ ก็อะไรเนี่ย ลืมของทุกอย่าง ทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้นะ แต่มี อี พี สองด้วย อย่าลืมติดตามตอนต่อไป อี พี สอง อันนี้ อี พี หนึ่ง ก็จบ อี พี นี้แล้ว บ๊ายบายทุกคน